พอดีมีคำถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องซื้อประกันภัยรถนี่ผมจะตอบทุกคนเลยถามอยู่นั่นแหละบริษัทไหนดีเอาเป็นว่าทุกบริษัทประกันภัยในประเทศไทยเนี่ยดีเหมือนกันหมดไม่มีบริษัทไหนไม่ดีมันอยู่ที่ความคุ้มครองก่อนเจตนาแรกที่เราซื้อประกันภัยเนี่ยเรากลัวว่าจะไปชนเขาและไม่มีตังค์จ่ายอันดับแรกก่อนเพราะฉะนั้นผมจะขายเรื่องนี้เป็นอันดับแรกไม่ต้องถามเรื่องอื่นเลยถ้าจะซื้อเรื่องอื่นไม่ต้องซื้อกับผมไปซื้อกับคนอื่นเลยผมไม่ซีเรียสแต่เวลามาปรึกษาอย่ามาปรึกษากับผมฟรีๆนะเพราะผมคิดตังค่าปรึกษาคืองี้คุณดูสังเกตนะครับหน้าตารางกรมธรรม์ตรงเนี้ยสำคัญมากความคุ้มครองบุคคลภายนอกที่ผมขายให้คือบริษัทกรุงเทพประกันภัยจะคุ้มครองบุคคลภายนอก1ล้านบาทเพราะฉะนั้นเวลาท่านไปเกิดเหตุเนี่ยท่านไม่ต้องกังวลเลยว่าเขาจะจ่ายคู่นี้กี่บาทตอนนี้เท่าที่ผมหานะจะมีอยู่2บริษัทเท่าที่รู้นะก็คือกรุงเทพประกันภัยประเภท2บวกเท่านั้นที่ขาย1ล้านบาทบริษัทอื่นไม่มีครับบริษัทอื่นไม่ได้ขาย1ล้านบาทฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเราซื้อประกันภัยเนี่ยสิ่งเนี้ยมันเลยเป็นสิ่งสำคัญก็ฝากกันแล้วกันว่าใครจะซื้อประกันกับผมไม่ต้องถามเรื่องอื่นเลยซื้อเพราะกลัวไปชนเขา 7,300 บาทถ้ามาจากวิดีโอนี้ก็เหลือ 7,000 ถ้วนได้ผมสนับสนุนให้มีการมีประกันภัยสวัสดีครับ